เอาเฒ่ากินข้าว
โอ้ย เป็นตาเผ็ดแฮงแท้
กินข้าว เป็นไดเฮือนงานเพิ่นแล้วหรือบ่
แล้วล่ะนะ เพิ่นเก็บของเมี้ยนของ เหลือแต่แม่ครัวกินเลี้ยงกันอยู่หั่น
เหลือแต่แม่ครัว มาด คือสิม่วนแท้วะ แม่ครัวก็ยังอยู่แม่นบ่ เอ้ย แม่ครัว แม่ครัวยังมีนักร้องจริงๆ แม่ครัว
โอ้ย นักร้องหลายคือหยัง เสียงไผเนาะ
ไป
คนเจอ เอ้ย โอ้ โอ้ โอ้ย
โอ้ย
เป็นไผล่ะ
เสียงไผล่ะ
โอ้ย ตัวสวดมาเลย
โอ้ยละนะ
โอ้ย
ละนะ ฮักเสือก็เสือฮักคนเกิดบ่ได้ ไอ้เกิดคนบ่น้อง นางน้อเสือคนได้ไปบ่ได้
โอ้ย เมื่อยนำเสียงร้องเพลงเด้ โอ้ย นอนหลับบ่นอนเฮือนทางข้าง โอ้ย ม่วนคักแฮง
โอ้ยละนางละนาง ก็ใจไอ้คนนอนบ่ได้
โอ้ย
รักไอ้คนบ่น้องเด้อ
หมอลำคณะใดเนาะ เป็นตาเอามางั้นไก่ออกลูกแท้เนาะ
รักเอ้ย เจ้าเคย เจ้าคนนอนบ่ได้ บ่ได้รักสังจังใด จังใด เจ้าคนไหนรักเจ้าคนหวังไอ้บ่ดองข้า
โอ้ย
เอ้ย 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 โอ้ยละนะ ฮักจังนะ ฮักคนไปบ่ได้ ไอ้คนน้องนะ นะ ฮักจังไอ้คนบ่ได้
โอ้ย
จักน้องฮักเขาเจ้าไหน
เขาสิออกดังเหรอ
ฮักจังไอ้ นั่นไอ้สองหูนะ มาจังหาไปหา
โอ้ย นักดนตรีจ้างมาแต่ไสน้อ ก็เล่นผิดคีย์แท้น้อ นักดนตรีนี่
โอ้ย โอ้ยละนะ ฮักจังนะ นะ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  สาวคนก็ได้สาวคนบ่น้อง จักน้องน้องกันว่าเด้อ ไอ้นั่นนะ สาวฮักคนน้อย สาวคนไอ้พอรอเก่า แม่น้องสาวคนเฮา
กินข้าวบ่แล้วดอกคือเดียวนี่ กินข้าวบ่แล้วดอก
ตอนลงมือสิออกดัง
โอ้ยละนะ ฮักจังนะ ฮักคนบ่ได้ โอ้ย ฮักจังไหน ฮักคนบ่ดอง จักจักน้อง จักจังน้อง ฮักจังน้อง ฮักคนบ่ได้ จังไอ้คนบ่ดอง
โอ้ย จ้างหมอลำลงหานแหน่ทางพู้น
โอ้ยละนะ ฮักจังนะ นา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  เจ้าไอ้คนว่าน้อง ฮักจังน้อง ฮักคนไอ้ ไอ้บ่ได้
โอ้ย
บ่นุ่ง ไอ้จากนุ่ง ไอ้จากน้อง ฮักคนไอ้ ไอ้เจ้าคนไอ้บ่ได้ โอ้ โอ้ โอ้ยละนะ ฮักจังนะ ฮักกันบ่ได้ ไอ้จังได้ ไอ้จังได้ คันว่าแล้วแท้ จังเด้อ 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 โอ้ย โอ้
โอ้ย
สัตว์อ้ายฮักจังอ้ายรักจังคนหนอ ไอ้จะหล่อจังวันมาเลย ไอ้รักจัง
เต้นหมอลำ หมอลำเร็ว
จักจ้องกันเพิ่นบ่ได้ บ่รักจังเข้าไผ บ่มีทางใครคันพอได้
เอาลูกฟ้อน ฟ้อน
โอ้ยละนะ โอ้ยละนะ ฮักจังนะ ฮักคันบ่ได้ ไอ้จักคนบ่ได้ดอก ไอ้จักน้อง
โอ้ย
น้องฮักคันหัวฮักจักน้อง ไอ้ฮักจักคนได้เอ้ยน้องนะ
เอาละ เอาละเด้อ พอแล้วเด้อ
โอ้ย
ไปกินข้าวก่อน ไปกินข้าวก่อน
ข่อยเมื่อยนำหมอลำ โอ้ย
โพด โพดเนาะ